สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Art Talkative กันอีกครั้ง ก่อนจะพูดถึงคลิปก็จริงๆผมควรจะโปรโมทช่วงท้ายคลิปแต่ขอเลื่อนไปต้นคลิปเลยนะครับแต่คนที่ตามช่องผมก็จะว่าผมแต่งแฟนฟิก วันเด็กดีใช่ไหมเด็กดี ซึ่งผมก็ส่วนใหญ่เป็นแฟนฟิก พระเอกคือโนบิตะฮาเร็มโนบิตะเนาะซึ่งฟิกล่าสุดผมแต่งตอนเนี้ยเออผมแต่งคู่กันเลยนะครับนั่นคือก็อดซิลล่าต่างโลกก็ตรงตามคลิปนี้อยู่นะครับ ซึ่งผมไม่แต่งมานานแล้วเออผมกลับมาแต่งนะครับแล้วก็แต่งคู่อีกฟิกหนึ่งที่เพิ่งแต่งไปสองตอนนะครับนั่นคือโนบิตะ crossover กับอุลตร้าแมนและ Attack on Titan กำเนิดอาณาจักรแห่งแสงนะครับ เรียกว่าแฟนฟิกนี้กาวเต็มรูปแบบนะครับนึกภาพคนอย่างโนบิโนบิตะไปโผล่แทนไททันแถมมันจะกลายเป็นอุลตร้าแมนอีกนะครับ เหตุการณ์หลายอย่างนี้ก็เปลี่ยนจากต้นฉบับไปเกือบหมดเลยนะครับถ้าเกิดสนใจว่ามันกาวยังไงก็ไปดูได้ครับ Link ช่อง description ด้านล่าง ทั้งอะไรฟิกก็จิกับฟิกไททันเนาะ ผมต้องแต่งอันนี้คู่กันนะครับ อ่ะกลับมานะครับในคลิปนี้ก็ จริงๆผมกะจะทำเกี่ยวกับเกม The Past อย่างที่บอกไปเมื่อ สองสาม อาทิตย์ก่อนนะครับเพราะผมจะลงวันอังคารไงแต่ไม่รู้ทำไมที่วันอังคารผมต้องมีข่าวอะไรที่ผมต้องมาเล่าตลอดนะครับวันนี้ก็เช่นกันซึ่งเป็นข่าวเกี่ยวกับก็อดซิลล่านะครับซึ่งตามชื่อคลิปนะครับในที่สุดโปสเตอร์ ที่เราได้เห็นหน้าก็อดซิลล่าชัดๆของ Godzilla Singular Point ออกมานะครับซึ่งบอกตามตัวว่ามันหลอนใช้ได้นะครับ ซึ่งนี่ก็คือหน้าตาของโปสเตอร์ ถ้าเกิดใครแฟนหนังก็อดซิลล่าก็จะรู้แล้วก็สังเกตได้ว่านี่มันคือแบบโชวะดีไซน์โปสเตอร์มากๆนะครับมีความคล้ายโปสเตอร์ของก็อดภาคแรกอยู่นะครับ เพียงแต่ทำมารูปแบบของตัวละครแอนิเมชันนะครับเราจะเห็นว่ามีตัวละครนี่คือมาเป็นวงกลมนะครับมีเจ็ตจากัวอยู่บนซ้ายนะครับซ้ายบน แล้วก็มีเหมือนเป็นสมการคณิตศาสตร์เพียบเลยนะครับแน่นอนผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรเนาะ แน่นอนว่าสิ่งเราก็สนใจมากสุดคือดีไซน์ก็อดซิลล่าที่น่าจะเป็นดีไซน์จริงๆในแอนิเมชันที่เราจะเห็นนะครับก่อนนี้ผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับ ตัว artwork ของ God Singular Point ซึ่งจะเห็นว่าในเฟซเนี่ยก็มีแต่คนชอบดีไซน์นี้กับไม่ชอบเช่นกันนะครับซึ่งก็มีปัญหาอะไรเนาะ ซึ่งคราวนี้ในรูปโปสเตอร์เนี่ยน่าจะเป็นดีไซน์ที่น่านำมาใช้จริงๆนะครับเราจะเห็นว่ามัน หลอนแปลกๆนะครับ ด้วยความที่โปสเตอร์เก่าด้วยความที่ artwork เก่าเนี่ยเราเห็นก็จากด้านข้างปกติพวกไคจูแนวเนี่ยพวกสัตว์หน้ายาวเนี่ยเวลามองข้างๆมันก็ดูดีอะเนาะ เรายังไม่ได้เห็นว่าเออถ้าเกิดเรามองตรงๆข้างหน้ามันจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งเราก็ได้เห็นแล้วว่ามันค่อนข้างจะแปลกตากว่าที่คิดเยอะนะครับ และจากที่ เราดู artwork เนี่ยก็คิดว่าเออมันมีความผสมระหว่างมิเลเนียมกับยุคเรวะอยู่นะครับ คล้ายๆกับ God ของ God Earth แหละ แต่พอมาดูช็อตเนี่ย มันทำให้ผมนึกถึง God ตัวไหนรู้ไหมคิงโกจิของ God หนึ่งเก้าหกสองนะครับ คิงโกจิก็นับว่าผมชอบดีไซน์ด้านข้างของมันนะเออมันดูเป็นสัตว์เลื้อยคลานมันดูเป็นกิ้งก่านะครับ แต่พอกล้องมาให้มาอยู่ตรงหน้ากล้องอ่ะให้มามองหน้ากล้องตรงอ่ะหน้ามันตลกมากอ่ะ คือแบบอะไรตำแหน่งดวงตามันดูแคบมากนะครับ ปกติ God เนี่ย ปกติ God รูปแบบหน้าผากกับตามันไม่แคบแบบนี้ไง ซึ่ง God Singular Point เนี่ย ก็ทำให้รู้สึกว่ามันแอบคล้ายคิงโกจิในแง่ของหน้าผากมันดูเล็กเมื่อเทียบกับปากที่โคตรกว้างของมันนะครับ อ่าพูดถึงปากมันนะครับ เราจะเห็นว่า God ของเรวะนี่ของญี่ปุ่นเนี่ยเรียกว่าเอกลักษณ์เขาเลยก็คือมีความแปลกประหลาด ปกติ God ที่ผ่านมาโชวะมิเลเนียมเฮเซเนี่ยถึงแม้ดีไซน์จะเปลี่ยนไปตามยุคสมัยเนาะแบบบางภาคที่ดูติ๊งต้อง God ก็จะดูติ๊งต้องหรือบางภาค God ที่ดูแบบเท่ๆมันก็ดูเท่บางภาค God ที่ดูเหมือนหนังผีมันจะกลายเป็น God ผีเนาะแต่โดยดีไซน์เนี่ยมันมีความเป็น สัตว์กลายพันธุ์หรือว่าเป็นไดโนเสาร์ยักษ์เนาะแต่ God เรวะนี่คือเขาสรรหาความแตกต่างมาได้ตลอดนะครับชินก็อดซิลล่ามันเหมือนสัตว์ประหลาดพิกลพิการ God Earth มันดูเหมือนต้นไม้โกเลมมันดูเหมือนโกเลมต้นไม้แล้ว God Singular Point ตัวนี้ก็ จะว่าไงดีอะ นี่ไม่ใช่ God ตัวแรกที่มีฟันเป็นแถวแบบนี้นะ God เฮเซมันก็มีฟันเป็นแถวมากกว่าหนึ่งแถว แต่มันไม่ได้มีจำนวนฟันแถวเยอะเหมือนกับ God ตัวนี้นะครับและมันทำให้มันดูน่าขนลุกแปลกๆซึ่งคาดการณ์ว่ามันน่าจะเป็นอสูรนิวเคลียร์เต็มที่แหละมันคงไม่ใช่ฮีโร่แล้วนะครับเราจะเห็นว่าไอ้ครีบหลังเนี่ย ที่ดูเป็นเส้นเลือดเนี่ยผมคิดว่ามันต้อง มีกิมมิคอะไรบางอย่างที่น่าสนใจมากกว่าการเปล่งแสงในครีบหลังเวลาปล่อย Atomic Breath นะครับ และพูดถึงดีไซน์โปสเตอร์ที่บอกว่ามันเป็นดีไซน์โชวะใช่ไหม ผมก็ไม่แน่ใจว่าแอนิเมชันสิบสอง ตอนนี้มันจะเป็นโชวะแบบไหน ยุคโชวะเนี่ยเป็นยุคที่แตกต่างจากหนังก็อดซิลล่าในยุคอื่นๆด้วยความที่มันเป็นยุคลองผิดลองถูก เป็นยุคที่มีหนังก็อดซิลล่าจำนวนมากที่สุด เขามีการลองผิดลองถูกเปลี่ยนแนวก็อดซิลล่ามาตลอดนะครับตั้งแต่ก็อดซิลล่าจริงจังให้เห็นผลกระทบถึงนิวเคลียร์แบบจริงจัง dark dark แบบก็อดภาคแรกหรือจะจริงจังแต่ถ้าเอามาห่วยอย่าง Red Again หรือกะเอากาวแบบดูสนุกสนานเฮฮาไปเลยอย่างตั้งแต่คิงคองปะทะก็อดซิลล่า กิโดล่า The Three Monster Invasion Astro Monster หรือจะกลายเป็นหนังที่เริ่มเด็กลงเด็กลงเหมือนแบบเด็กดูได้ผู้ใหญ่อาจจะดูแบบ ดูเบื่อๆอย่างเอบิล่าบ้างซาวก็อดซิลล่าบ้าง All Monster Attack บ้างหรือ หรือเป็นหนังก็อดที่โคตรแปลกประหลาด การเล่าเรื่องสุดพิลึกพิลั่นในภาคอะไรเฮโดล่าหรือ จะเป็นภาคที่มีความจริงจังผสมกับการต่อสู้สไตล์โชวะแบบหมัดมวยแบบเทเลอร์เมกะก็อดซิลล่าเนาะเนี่ยยุคโชวะมันผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านหนังก็อดซิลล่ามาหลากหลายแบบ ซึ่งบางแบบก็ประสบความสำเร็จบางแบบก็เจ๊ง ซึ่งผมก็สงสัยว่า ไอการที่ให้โปสเตอร์เป็นรูปแบบโชวะเนี่ยเขาจะเอาโชวะแบบไหน จากที่เห็นในตัวอย่างที่ผ่านมาเนี่ยมันน่าจะจริงจังพอสมควรทำให้ผมคาดการณ์ว่า มันน่าจะเป็นแบบ trailer เมกะก็อดซิลล่าเพราะเพราะว่าภาคแรกเนี่ยมันไม่ได้มีสัตว์ประหลาดสู้ไงมันเป็นดราม่าระหว่างคนตีกับสัตว์ประหลาดเลย แต่ในภาคแต่แต่ยังไงในเรื่องเนี้ยมันน่าจะมีสัตว์ประหลาดตีกันแหละดังนั้น ถ้าใกล้เคียงที่สุดอะผมก็อยากนะอยากให้เหมือนกับ trailer เมกะก็อดซิลล่าคือ มีดราม่าคนแบบกำลังดีและฉากต่อสู้ก็อาจจะดูเวอร์วังแบบก็อดซิลล่าต่อยหมัดมวยได้แต่มันยังสนุกและมันดูไม่เด็กเกินไปไงเพราะมันมีฉากแบบอลังการงานสร้างฉากถล่มเมืองอะไรแบบนั้นเนาะซึ่งสิ่งที่ผมอยากจะเห็นในหนังก็อตอนิเมะก็อตภาคนี้คือเอออยากเห็นว่าก็อดซิลล่าตัวเนี้ยมันน่ากลัวแค่ไหนพอดูเห็นก็เลยว่าเขาน่าจะก็อตเนี่ยเป็นตัวร้ายแบบอสูรเต็มที่นะครับ เดี๋ยวดูซิว่ามันจะปล่อยของให้แบบ epic เหมือนที่ชินก็อดซิลล่าทำได้ไหมครับโดยกำหนดฉายนะครับ รู้สึกว่ามันจะเร็วขึ้นนะ โดยจะฉาย Netflix ของญี่ปุ่นเท่านั้น ยี่สิบห้า มีนาคมนะครับ และต่อมาค่อยส่งตรงทางโทรทัศน์รายสัปดาห์ของญี่ปุ่นแต่บ้านเรานั้นยังไม่รู้ว่า Netflix ทั่วโลกเนี่ยมันจะฉายช่วงไหนนะครับก็พอเข้าใจว่ามันเป็น Exclusive ของอนิเมะญี่ปุ่นเนาะแต่อย่างน้อยก็ฉายช้ากว่าเขาสักอาทิตย์นึงก็ยังดีเนาะนี่ถ้าเกิดฉายช้ากว่านี้สักเดือนสองเดือนเราโดน spoil หมดเลยนะครับเนี่ย ก็รอต่อไปแล้วกันนะครับก็รอต่อไปว่า เราจะได้ดูตอนไหนนะครับแต่ที่แน่เราคงไม่ดูก๊อตปะทะคองก่อนนะครับ พูดถึงก๊อตปะทะคอง ก็มีข่าวเพิ่มเติมมานิดหน่อยนะครับเรื่องโปสเตอร์ใหม่เราจะเห็นว่ามีโปสเตอร์เวอร์ชันจีนออกมาซึ่งมันดูไม่ make sense เอาซะเลยนะครับ เราจะเห็นว่าโปสเตอร์มันดู fan-made fan-made ยังไงก็ไม่รู้ซึ่งไม่ make sense อย่างที่เห็นนะครับคือคองไปตีก็ใต้น้ำได้เราจะเห็นว่าคองนั้นดูได้เปรียบมากในการต่อสู้ใต้น้ำนะครับซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะครับ น้ำเฮ้ยทะเลเฮ้ยมันคือชัยภูมิของก็อดซิลล่านะมันคือที่ที่ก็อดซิลล่าน่าจะได้เปรียบที่สุดในการต่อสู้กับสัตว์ประหลาดแทบทุกตัวยกเว้นพวกที่อยู่ในน้ำได้ และคองนี่มันไม่ใช่สัตว์น้ำก็รู้อยู่เนาะ ทำให้ไอฉากโปสเตอร์เนี่ยดูไม่ make sense เท่าไหร่และเกิดหนังมันมีฉากต่อสู้แบบนี้จริงเนี่ยผมคิดว่าหนังมันจะโคตรไม่ make sense โดยสิ้นเชิงอะ เออถ้าเกิดสู้ในเมืองเหมือนที่ตัวอย่างเห็นว่าเออคองเนี่ยตอบโต้ก็อดซิลล่าคืนได้มันก็เข้าใจได้เพราะว่าชัยภูมิเมืองเนี่ย มันซิกแซกได้คองสามารถใช้อาวุธจากสิ่งรอบตัวเนี่ย มาใช้เกิดประโยชน์ได้ไงแต่ใต้น้ำยังไงก็เป็น ชัยภูมิใหญ่ของก็อดซิลล่าก็อดซิลล่าเคลื่อนไหวได้พลิ้วกว่าในใต้น้ำอะไรแบบนั้น และคองก็ยิ่งเคลื่อนไหวช้ากว่าเดิมด้วยเมื่อดำน้ำสู้นะครับและโปสเตอร์ก็ดูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนาะ แต่แหละเขาจะโปรโมทยังไงก็ได้นะครับ อย่างน้อยไม่ spoil ตัวหนังก็พอนะครับโปสเตอร์เนี่ย แล้วก็มีข่าวที่ไม่แน่ใจว่าจริงเปล่าอยู่ในเว็บของก็อดซิลล่านะครับ เขามีการบอกว่ากิโดล่าอาจมีบทบาทอีกครั้งแต่ไม่ใช่เป็นตัวกิโดล่ามันเป็นน่ะ บอกเห็นว่า มีการไปดูกองถ่ายก็ปะตักคองไงมันมีกะโหลกของกิโดล่าอยู่ด้วยนะครับไอ้กะโหลกเควินที่เหลืออยู่นะครับซึ่งมีรูปภาพด้วยจะเห็นว่ามีกลุ่มนักแสดงอยู่ในหัวของกะโหลกกิโดล่าแล้วก็มีนักแสดงที่รับบทเป็นลูกของเซซาวะเนี่ย จึงน่าจะ หลายคนก็จะคาดการณ์ได้ว่าก็อาจจะเอาหัวกะโหลกหัวของกิโดล่าเนี่ยไปพัฒนาจนอาจจะกลายเป็นเมกะก็อดซิลล่าก็ได้ หรือเมกะคิงกิโดล่าเนาะแต่เหลือแค่หัว ซึ่งก็น่าสนใจว่าเขาจะเอาหัวของเควินเนี่ยไปทำอะไรในหนังก็อดซิลล่าปะทะคองนะครับ ก็ติดตามได้เนาะเราจะดูก็อดกับคองก่อนในเดือนหน้านะครับถ้าโควิดไม่ระบาดหนักกว่าเดิมจนโรงหนังต้องปิดอีกนะครับ ก็ประมาณเนาะแล้วท่านผู้ชมคิดเห็นไงกับโปสเตอร์ดีไซน์ก็อตเต็มๆน่าจะเป็นดีไซน์ใช้อนิเมะของ God Singular Point ก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ ถ้าใครชอบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับช่อง Art Talkative มาก็ซิล่าเอยลูบี้เอยแบสลิปเอยโดไลมอนพีเตอร์เทเมเตอร์คอมไมคอเคอร์ก็ติดตามได้นะครับผมมีเฟซบุ๊กส่วนตัวเคยถามและถามในเฟซได้ในทูไม่สต็อปเท่าไหร่สำหรับวันนี้ก็ตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ